รีวิว Honda City 1.5S ปี 2017 สีดำ สีแท้สีเดิมจากทางโรงงานสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 410,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเบาๆ นานถึง 84 งวด ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาท ระยะการใช้งานคันนี้เพียงแค่ 78,000 โลเท่านั้นเองสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ราคาไม่แพง ติดต่อมาหากิ่งเลยที่เบอร์ 0820726152 รถสวยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน Honda City เครื่อง1,500เบนซินตรงรุ่นรถไม่เคยติดแก๊ส ภายในคันนี้ก็จะคุมโทนด้วยสีดำ ออปชั่นเพียบ ใช้งานง่าย รถคันเล็กไม่ใหญ่มาก เครื่อง1,500พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ เครื่องเล่นวิทยุต่างๆ ระบบแอร์ใช้งานได้ตามปกติเลยเป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังคุมโทนสีดำเช่นเดียวกันเลย เป็นเบาะผ้าสีดำ เบาะตัวใหญ่ๆสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมจบในคันเดียวสำหรับท่านไหนที่สนใจติดต่อมาหาเซลล์กิ่งเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820726152 ออกรถง่าย เอกสารใช้ไม่ยุ่งยากสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ส่งฟรีรถสไลด์ให้ทั่วประเทศไทยเลย ฝากรถคันนี้ไว้พิจารณากันด้วยนะคะ